สำหรับทั้ง2คันนี้นะคะ ใช้งบออกรถเพียง 100 บาทเท่านั้นนะคะ มีบริการไปเซ็นสัญญาให้ถึงที่ค่ะ แล้วก็จะส่งรถฟรีทั่วประเทศไทยเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่โบศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ แล้ววันนี้นะคะ พี่โบจะพาทุกท่านมาพบกับ Toyota Hilux Vigo นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจัดมา 2 แบบ 2 สไตล์นะคะ เอามาประชันให้ชมกันเลย ชอบคันไหนเลือกคันนั้นได้เลยนะคะ โอเค มาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะคะ Toyota Hilux Vigo Smart Cab 2.5e รุ่นปี 2011 นะคะสำหรับคันนี้นะคะให้มาด้วยสีบรอนซ์ทองนะคะ เป็นสียอดฮิตเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้และ Vigo Smart Cab คันนี้นะคะ กระจังด้านหน้านี่คือสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะมีอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ ระบายความร้อนนะคะ ให้กับห้องเครื่องนั่นเองค่ะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นแบบ Smart Cab นะคะ เปิด cab ได้นะคะ ขึ้นลงง่ายใช้งานสะดวกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเปิดเม็ดอาร์ตให้ชมกันนิดนึงนะคะ จะแกะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้แกะเนาะ โอเค ใช้มือลูบนะคะ ตะเข็บตรงแนวนะคะ เรียงตัวสวยเลยนะคะ เม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยเลยนะคะสำหรับคันนี้ไม่มีประวัติชนหรือคว่ำมาแน่นอนค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับ Toyota Hilux Vigo Smart Cab คันนี้นะคะ ก็ตาสัญลักษณ์ Toyota Hilux แล้วก็ตัว E นะคะ ซึ่งแสดงว่าเป็นเกรด E นั่นเองนะคะ Vigo ตัวอักษรอยู่ครบเลย และเล่นเส้นสายด้วยโครเมียมเช่นเคยนะคะ มือเปิดก็ให้แบบครอบโครเมียมมานะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ มาให้อยู่ตรงฝาท้ายนะคะ ชัดเจนแน่นอนเมื่อคุณอยู่บนท้องถนนค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ไฟท้ายของเขานะคะ ยังออกแบบมาเป็นแบบ multi-reflector เช่นเดียวกับโคมไฟหน้านั่นเองค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ พิเศษสุดเลย มีกันชนด้านท้ายมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปแวะชมภายในกันนิดนึงค่ะ และแน่นอนนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นตัว E เป็นเกรด E นะคะ ใช้งานด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับกระจกมองข้าง ไม่ว่าการปรับกระจกขึ้นลงก็ปรับด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ โทนภายในให้มาด้วยโทนสีครีมนะคะ หรูหราดูดีมีสไตล์เลยนะคะ เป็นสีที่หลาย ๆ ท่านชอบเลยนะคะ ส่วนตัวคอนโซลนะคะ ให้มาด้วยโทนสีเทาเข้มๆแบบนี้นะคะ ตัดกับตัวสีเบจเข้ากันได้อย่างลงตัวเลยนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเสียงของเขานะคะ ยังสามารถเล่น CD MP3 ได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะฟัง FM AM เนี่ยก็จัดไปได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะยังเป็นเกียร์แบบธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ manual 5 speed นั่นเองค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกแน่นอนค่ะ เดี๋ยวโบพาไปชมความสวยของห้องเครื่องรถคันนี้กันค่ะ และสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีค่ะ ตัวอุปกรณ์ของภายในเครื่องยนต์นะคะ เป็นอุปกรณ์เดิมๆนะคะ ทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีประวัติชนหนักมาให้กังวลใจแน่นอนค่ะ โอเค เดี๋ยวปิดให้ชมความสวยอีกรอบนึงนะคะ และสำหรับ Toyota Hilux Vigo Smart Cab 2.5e คันนี้นะคะ เป็นรถรุ่นปี 2011 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถเพียง 100 บาทเท่านั้นค่ะ และวันนี้เจ้าคันนี้นะคะ ค่างวดเพียง 6,000 นิด ๆ เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดู Vigo Champ คันถัดไปกันเลยค่ะ และสำหรับ Toyota Hilux Vigo Champ Smart Cab 2.5J รุ่นปี 2014 คันนี้นะคะ แน่นอนค่ะโฉมก็จะปรับมาที่กระจังด้านหน้าของเขานะคะ เป็นกระจังด้านหน้าที่ให้ครอบแบบโครเมียมมาค่ะ และตัดแซมด้วยสีเทา dark grey เท่ๆ แบบนี้มาให้เลยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ จุดสังเกตที่แตกต่างจาก Smart Cab คันเมื่อสักครู่นะคะ ถ้าเป็น Vigo Champ Smart Cab นะคะ ตัว Intercooler ของเขานะคะ จะเพิ่มขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้น เพื่อให้การระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ โคมไฟหน้าของเขาเป็นโคมไฟหน้าเดิมๆ เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ยังไม่เปลี่ยนโคมไฟหน้า เพราะว่าไม่มีประวัติชนมาแน่นอนค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะได้โคมไฟหน้าที่มันใสๆใสมากยิ่งขึ้นนะคะ แจ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราบริการจัดการทำให้เลยนะคะ ให้ใสๆเหมือนของใหม่เลยก็ได้นะคะสำหรับรุ่นนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ชมเม็ดอาร์ตกันนิดนึงนะคะ รุ่นนี้นะคะก็เป็น Vigo Champ Smart Cab นะคะ เปิดแคปได้นะคะ ขึ้นลงใช้งานง่ายสะดวกนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูเม็ดอาร์ตนะคะ ดูหัวน็อตซอกในประตูกันนิดนึงค่ะ ซอกในคานเสา B นะคะ สวยเลยนะคะน็อตสวยเลย แล้วก็คานเสา A นะคะ หัวน็อตก็สวยเลย ไม่มีรอยถลอกปอกเปิกใดๆทั้งสิ้น มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าไม่คว่ำไม่ชนมาแน่นอน มาดูเม็ดอาร์ตกันได้เลยค่ะ พิสูจน์ด้วยการใช้มือลูบเลยนะคะ เม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยนะคะ ตะเข็บตรงแนวแน่นอนนะคะ ถ้ารถเคยชนเคยคว่ำมานะคะ เม็ดอาร์ตไม่เหลือแน่นอนค่ะ แต่คันนี้สวยเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันค่ะ และสำหรับด้านท้ายรถของคันนี้นะคะ ตัวอักษรอยู่ครบนะคะ Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ ซึ่งแสดงรุ่นรถว่าเป็น Vigo Champ ค่ะ และคันนี้นะคะมีกันชนด้านท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับ Toyota Hilux Vigo Champ Smart Cab คันนี้นะคะ ปรับโครงสร้างภายในมาค่ะ นั่นก็คือความสวยงามของคอนโซลด้านหน้านะคะ ให้มาด้วยความสวยงามแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวเครื่องเสียงของเขานะคะ CD MP3 นะคะ FM AM ได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเพิ่มนี่มาให้เลยค่ะ AUX หรือว่า USB นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อได้เลย นอกจากนั้นนะคะ รุ่นนี้ยังสามารถบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อรับสายวางสายโทรศัพท์ได้เช่นเดียวกัน นอกจากนั้นนะคะ ตัวเบาะของเขานะคะยังแตกต่างจากคันเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อสักครู่ Smart Cab จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ แต่ว่าสำหรับคันนี้นะคะเป็นเบาะผ้านะคะที่ให้การระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะสำหรับรุ่นนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซี เช่นเดียวกับคันเมื่อสักครู่นะคะ ตัวคันหน้าสวยเลยนะคะ ตัวอักษรนะคะที่แสดง serial number ของคันหน้าคันนี้นะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ ตัวเลขอยู่ครบนะคะ แล้วก็ ใช้มือลูบได้เลยนะคะ คันหน้านะคะ รูกลมคมกริบนะคะ ไม่มีประวัติชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะ รับซื้อไปใช้งานใช้งานได้อย่างสบายใจได้เลยนะคะ หัวน็อตที่ฝากระโปรงนะคะ ทั้งสองข้างเลยซ้ายขวานะคะ สวยเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกปอกเปิกใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวปิดให้ชมความสวยอีกรอบนึงค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ มาค่ะ เรามาประชันโฉมกันได้เลยนะคะสำหรับทั้ง2คันนี้นะคะ ใช้งบออกรถเพียง 100 บาทเท่านั้นนะคะ และออกง่ายออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ วันนี้นะคะ ใครจะรับคันไหนแจ้งได้เลยนะคะ มีบริการไปเซ็นสัญญาให้ถึงที่ค่ะ แล้วก็จะส่งรถฟรีทั่วประเทศไทยเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ